สวัสดีครับ ช่องด็อกเตอร์พาเพลินนะครับ วันนี้จะ ทำอะไรกันดีเอ่ย เอาเป็น คั่วพริกหมูก็แล้วกันนะครับ กับ ทอดหมูนะครับ ประการแรกนะครับเรา น่าจะทอดหมูก่อนนะครับ จริงๆอยากจะทำลาบนะครับ แต่ยัง ฝีมือยังไม่ถึงขั้นนะครับ เอาเป็นว่า ทอดหมูกับคั่วพริกหมูก่อนนะครับ สำหรับ หมูนะครับ ที่จะทอดนี้ก็ใส่เกลือเล็กน้อยนะครับ เพื่อไม่ให้ หมูติดกระทะนะครับ วันนี้ไม่ได้หมักนะครับ ก็ใส่เกลือนิดหน่อยแล้วก็ใส่ น้ำปลาผงชูรสไปนิดหนึ่งนะครับ ปกติแล้วจะหมักนะครับหมักใส่ซอส หอย ซอส แม็กกี้อะไรต่างๆวันนี้มาเอาสูตรบ้านๆของเรานะครับทำแบบ บ้านๆของเรานะครับ คอยดูนะครับ กระทะน่าจะ พร้อมแล้วนะครับใส่น้ำมันลงไป น้ำมันก็ใส่พอประมาณนะครับไม่ต้องเยอะเพราะว่า เดี๋ยวน้ำมันจากชิ้นหมูก็ จะออกมา น้ำมันน่าจะเริ่มร้อนแล้วนะครับ ใส่หมูลงไปเทลงไปเลยครับ หมดเลยนะครับ เกลี่ย นะครับเกลี่ยหมูให้ทั่วทั่ว เวลาสุกมันจะได้สุกทั่วถึงกัน ก็ต้อง พลิกบ้างนะครับ เพื่อให้มัน กลับด้านกัน นะครับ เดี๋ยวอีกด้านหนึ่งจะไหม้ครับ ต้องพลิกนะครับพลิกแบบนี้ เริ่มเลยครับ เริ่มเหลืองแล้ว ให้มันเหลืองกรอบนะครับ ต้องพลิกหมั่นพลิกเรื่อยๆครับ เขาเรียกว่าเป็นวิธีการ ทอดหมูแบบโบราณนะครับ ไม่ต้องใส่เครื่องอะไรมากมายนะครับเอาแค่เกลือใส่ลงไป ไม่ให้ติดกระทะแค่นั้นเองนะครับ ไม่ผ่านการปรุงการหมักอะไร ต่างๆ5 นาที 10 นาที หรือเชฟบางคนอาจจะหมัก ถึง 30 นาทีนะครับหรือชั่วโมงหนึ่งก็แล้วแต่นะครับ เริ่มเหลืองแล้วครับ อันนี้ไม่ได้ใส่ ซอสไม่ใส่อะไรนะครับแต่เขาจะเหลืองน่าทานเลยนะครับ บ้านผมก็คือน่ากินนะครับ แซ่บๆเลยครับวันนี้ นี่เลยครับ เอามา ใส่ในที่กรองครับเพื่อกรองน้ำมันให้มัน เสด็จมันจะได้ไม่อุ้มน้ำมันนะครับเวลากินแล้วจะไม่เลี่ยนนะครับ ต่อไป ทำอะไรเอ่ย นี่ก็ คั่วครับ อุปกรณ์ ที่มีเพิ่มเติมก็คือหอมนะครับ เพื่อตัดคาวนะฮะ ค้างกระทะไว้ก่อนนะครับให้ มันร้อนๆเมื่อกระทะพร้อมนะครับ ใส่น้ำมันไปนิดหนึ่งนะครับอย่าใส่เยอะ ใส่เยอะเดี๋ยวจะเลี่ยนไป นะครับ แค่นี้พอครับ ดูซิว่าน้ำมัน อ๋อ ครับเริ่มร้อนแล้วนะครับ ร้อนแล้ว แรกสุดก็ ใส่พริกลงไปเลยนะครับ เป็นพริก เขาเรียกว่าเครื่องแกงนะครับเครื่องแกงพริกแกงเองนะ ใส่ลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ คั่วพริกแกงให้ กลมกล่อมก่อนนะครับ เมื่อดูว่า พริกแกงได้ที่แล้วนะครับก็ ใส่หมูลงไปครับ หมูนี่ต้องหั่นนะครับ หั่น ให้เป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้าหรือสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็แล้วแต่นะครับ แต่เป็นทรงอื่นไม่อร่อยนะครับ นี่คือสูตรนะครับ ต้องเป็นสี่เหลี่ยม ครับ ฟังเสียง เชฟดู ก็เหยาะน้ำปลานะครับ อย่าใส่เยอะ อย่าใส่เยอะ เดี๋ยวเค็ม เดี๋ยวเค็ม ก็เรียกว่าคั่วนะครับ คั่ว เริ่มแล้ว ความอร่อยถามหาแล้วครับ ใส่ผงชูรสไป ครับ ผงชูรสใส่ลงไป ว้าย แล้วใส่น้ำตาลนิดนึงครับ น้ำตาลใส่แค่ช้อนเดียวพอ คนครับ แล้วก็ใส่หอมลงไปครับ แล้วก็คน นะครับ เสร็จแล้วครับ นี่แหละครับคือ การคั่วหมูนะครับบ้านๆของเราครับ เสร็จแล้วครับนี่คืออาหารสองอย่าง หนึ่ง ทอดหมูแบบบ้านๆ สอง คั่วเผ็ดหมูนะครับ เดี๋ยวต้องขออนุญาตทานข้าวเช้านะครับ อย่าลืม กดติดตามที่ช่อง YouTube ช่องดร.พาเพลินนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ